คุณผู้ชมมาดูคดีเรื่องของเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์นะคะซึ่งตอนนี้อยู่ในความรับผิดชอบของสน.เตาปูนค่ะตำรวจเองก็บอกว่ายังมีการขยายคดีต่อไปหลังจากที่ออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กแต่ว่าไม่ได้เข้ามารับฟังค่ะ พันตำรวจเอกดุสิต พรหมสินผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเดินทางพบกับพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนเพื่อให้ปากคำในฐานะพยานคดีเว็บพนันออนไลน์ที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายเว็บพนันที่ก่อนหน้านี้มีการออกหมายจับตำรวจไปสามนายรวมทั้งพลเรือนอีกหนึ่งคนซึ่งขณะนี้คดีนี้นะคะพนักงานสอบสวนได้ขอออกหมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาให้ข้อมูลด้วยสำหรับเว็บไซต์พนันออนไลน์ เอ็ม บี เค Master ตำรวจสืบสวนพบเส้นทางการเงินหรือว่าเส้นเงินที่ไปเชื่อมโยงกับบัญชีม้าที่พันตำรวจโทคริสถืออยู่ประมาณ
อืม
สิบห้า ล้านบาทโดยในวันนี้พันตำรวจโทคริสก็ได้เดินทางมาที่สน.เตาปูนเพื่อให้ปากคำด้วยแต่ก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ ขณะเดียวกันพลตำรวจตรีไพโรจน์นายกสมาคมพนักงานสอบสวนได้เดินทางมาที่สน.เตาปูนด้วยเมื่อสอบถามว่ามาทำอะไรก็ได้คำตอบเพียงสั้นๆบอกว่ามาเข้าพบพนักงานสอบสวนแต่ยังไม่ขอให้รายละเอียดใดๆ
ด้านนายณัฐวิทย์เนติจารุโรจน์ทนายความของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับเดินทางไปที่สน.เตาปูนเพื่อติดตามทวงถามประเด็นที่พนักงานสอบสวนสน.เตาปูนออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กเนื่องจากตัวเองและบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีความเห็นร่วมกันว่าคดีพนันออนไลน์ที่ค้างอยู่ที่สน.เตาปูนพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจที่จะทำคดีแล้วควรจะรวบรวมสำนวนส่งให้ปปช.เนื่องจากเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐ รวมถึงก่อนหน้านี้ผบตร.ก็ได้ให้คดีที่เกี่ยวกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ทั้งหมดส่งให้ปปช.ซะก็เลยมองว่าการออกหมายเรียกครั้งที่สองนี้อาจจะเพราะว่าต้องการให้มันเข้าเงื่อนไขการออกหมายจับบิ๊กโจ๊กหรือไม่
ที่สองเนี่ยก็มีการสื่อสารหรือบอกกับสังคมในทำนองว่ามีการส่งหมายไปอีกซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องอะไรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ที่เขาบอกว่าไปส่งไปส่งมันเรื่องอะไรเพราะยังไม่มีใครได้รับ ผม ได้นำหนังสือของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับว่า จะขอมายื่นต่อ ผู้กำกับสน.เตาปูน เพื่อให้คณะพนักงานสอบสวนที่ดำเนินการทำเรื่องอยู่เนี่ย ยุติการสอบสวนและรวบรวมสำนวนส่งปปช.
ทนายณัฐวิทย์บอกด้วยว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อยื่นฟ้องพนักงานสอบสวนในคดี บี เอ็น เค Master ด้วยนะครับ
ตอนนี้บิ๊กโจ๊กก็ลาพักร้อนอยู่นะคะ